มาตะบิดกับไปส่งจน8 โมง 9 โมง ไปหับไปส่งจน8 โมง 9 โมงมาหาแม่แม่ก็ยังปล่อยไป
เออมื้อนั้นตอนเพิ่นมาครั้งแรกบ่
มือมากะจนฮอด8 9 โมงมือไปส่งก็8 9 โมง
ก็บ่ว่าเนาะ
แม่ก็บ่ได้เว้าดีได แต่ว่าพอใจกันคำเขาสิอยู่ห้องแฮมกับแม่ก็บ่ได้ว่าหยัง
ไปน้องล่ะ
มื้อนั้นน้องไปถิ่นเพื่อนหมู่เพื่อนน้องวัชนาเพิ่นก็ว่าน้องไปถิ่นน้ำผู้บ่าวน้องก็
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมเบาเสือทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาเสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ถือว่ามื้อนี้เบาเสิร์ชก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตเรื่องความฮักของน้องหนิงนั่นแหละเนาะ ถือว่าตอนนี้ก็กำลังมีกระแสก็มีหลายปัญหา ที่เว้ากัน พี่น้องเนาะแต่ก็ ยังบ่ทันเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็หลายคนก็หลายเว้า พี่น้องเนาะบ่เสิร์ชถือว่ามีโอกาสแล้วก็ได้มาถามน้อง จากหรือว่ามาฟังความจริงจากปากน้อง หรือว่ามาถามน้องด้วยตัวเองนั่นแหละพี่น้องเนาะ ที่ผ่านมาก็ได้เห็นหลายๆช่องมาถ่ายมาถามมาเว้า ก็มีหลายประเด็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยัง บ่ซ้ำกับตัวเองมาถามด้วยตัวเองนั่นแหละเนาะแต่บ่เสิร์ชมาเทื่อนี้ก็มาถามน้อง หรือว่าแม่น้องนิ้งพร้อมนั่นแหละเนาะ ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังย้อนเหตุผลอันใด เป็นย้อนเหตุผลหยัง คือว่าความหักเทื่อนี้จึงบ่สมหวังนะพี่น้องเนาะเพราะเหตุผลอันใด ก็สิได้เข้าไปถามน้องเพิ่น พร้อมๆกัน ถือว่าน้องเพิ่นก็มีเวลาให้บ่หลายทางทีมงานบ่เสิร์ชก็สิได้เข้าไปสอบถามหรือไปสัมภาษณ์ ทางน้องเพิ่นพร้อมกัน หลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเนาะถือว่าการสัมภาษณ์การสอบถาม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆเนาะ ก็สิได้พา FC เข้าไปติดตามรับชมหรือว่าไปสัมภาษณ์พร้อม ๆ กันเลยเนาะ
น้องหนิงกับ
ทั้งน้องหนิงกับแม่เนาะ
โดย
แม่โดย
เป็นจังไดเด้เนาะเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นเนาะก็อยากฟังจากปากน้องหนิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยตรงเลย
หลังจากทางอ้ายเพิ่นกลับเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นได้น้องล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาหา
บ่ได้โทรมาหา หลังจากเพิ่นกลับอันโล
โดย
ก่อนที่เพิ่นจะมาเพิ่นโทรมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่ได้โทรเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นสิมาก็
มาเซอร์ไพรส์บ่เนาะหรือว่าแนวใด
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะ
ยันว่านัดกันเลยเนาะ
อืม
บ่ได้นัดกันบ่
บ่
โอ้
เพิ่นมาก็บ่ได้บอกเพิ่นมาหาก็เพิ่นบ่ได้เว้าอีหยัง
โอ้เรื่องคือเห็นว่าในคลิปว่าหนุ่มไทยเพิ่นห้องไห้เนาะ
แม่น
แม่นอีหลีบ่ว่าสินะ
เพิ่นห้องไห้ยังนะน้อง
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
เออเพิ่นไห้อีหลีบ่
แม่น
เออ
เพิ่นบ่ได้เล่าให้น้องหนิงฟังบ่ว่าแนวนั้นอันนี้ก็บ่ได้เล่า
เพิ่นบ่ได้เล่า
เพิ่นก็บ่ได้ปากเลยแม่อยู่ทางกลาง
โดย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 
ตอนเมื่อน้องก็ได้ไปส่งเพิ่นอยู่บ่ขึ้นรถขึ้นหยังอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้บอกอีกบ่ว่าสิเมื่อนี่หยังนะ
บ่
บ่ได้ลาเจ้าเลยบ่
บ่ได้ลา
เบิ่งพังอ่าน
สบายดี
เอ้ยขอถามเนาะ
น้องก็สบายดีเพิ่นเด้อเพิ่นตอนเพิ่นสิกลับ
โอ้เท่านั้นบ่
มีแต่นบสบายดีลากันแล้วก็น้องก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นอยู่รถเนาะ
คือว่าเจ้าบ่ไปนำบ่เพิ่นเว้าน่ะเป็นแนวใดเพิ่นมาเอาเจ้าบ่เพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่ได้ว่าว่าสิมาเอาน้องมาไว้มาขอเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยัง
โอ้
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่ามาขอมาหยังเนาะ
แม่น
คันเพิ่นมาขอนำมันเจ้าก็มักเพิ่นอยู่บ่
ก็มักอยู่
ล้มกันแต่หึงแล้วบ่จักเดือนแล้วล้มกัน
ประมาณ3-4 เดือน
3-4 เดือน
ก็ถือว่าโดนเนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้าเลยเนาะเรื่องไหวเรื่องขอเนาะ
แม่นเพิ่นมาหาเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยัง
เอาได้จังว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำจ้ะ
ว่าน้องนิงบ่ไปว่าซั่นเนาะ
คุยนำโทรศัพท์ เนาะนั่นเลยน้องหนึ่งไปอยู่นำเลยน้องหนึ่งแบบไว้ใจบาดนี้ ยันเพิ่นมาเอาไปอยู่นำแล้วหากเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้า
โอ้
เพิ่นก็เคยอยู่ มาว่าจักเรื่องหยังเรื่องหยังว่าเว้าหยังก็บ่เว้า
อันบัดที่ให้มานั่นให้แบบใดเด้ซั่นน่ะเพิ่น
พวกกัน
คือเปิดเพิ่นถามมาใหม่เพิ่นถามน้องว่าทำอ้าย
อ๋อพวกซุปเปอร์ใหม่เพิ่นช่องใหม่บ่
บ่มือบ่อยากมือน้องก็ว่าสิ
โอ้มีแต่เพิ่นถามซื่อ
กำไพเว้าหยอกน้อง
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นก็เว้าว่านั่งอันน้องนิ้งว่าคำอ้ายมานี่เพิ่นเอาน้องเมื่อน้องสิเมื่อบ่
น้องก็ตอบเพิ่นว่าน้องบ่มือน้องบ่อยากมือ
หากอันทางผู้บ่าวนี่บ่ได้ล้มกันบ่
โอ้
บ่ได้ล่มกันหยังมา
โอ้
ดู
ก่อนอ้ายเพิ่นสิขึ้นมาน้องหนิงยังบ่ฮู้บ่
โดย
อ๋อโดย
เอาตอนล้มตอนคุยกันเพิ่นบ่ได้บอกว่าสิมาลิ้นอยู่บ้านมายามบ้านเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นก็บอกว่าแต่เพิ่นขึ้นมาแต่
อ๋อแต่เพิ่นขึ้นมาแต่ทำอิฐพุ่นเนาะว่าสิขึ้นมาอีกรอบสองอยู่บ่
นี่แหละเนาะถ้าไผเบิ่งคลิปจบก็คือสิฮู้เนาะบางคนก็เอ้ยน้องนิงบ่ไปนำหาแท้จริงอ่ะเพิ่นก็บ่ได้มาไหวมาขอเนาะคันมาไหวมาขอมันก็บ่แน่แม่นบ่นาง
โดย
เป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะ
ประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ไหวบ่ขอก็เอาไปก็
แต่เอาไปอยู่นำก็อ้ายเพิ่นบ่ได้อยู่นำเนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำซื่อ
แม่นๆถ้าเฮาสร้างครอบครัวเฮาก็อยากอยู่
ต้องอยากอยู่
กับครอบครัวแม่นบ่
นำกันเนาะแม่น
ความน้องเพิ่นไหน
ๆแต่ว่าประเพณีเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าประเพณีนะฮะ
ไปดูแลยามอยู่ยามไปยามอยู่น้ำนอนแม่ก็บ่ได้หามกันแน่เอาน้องไปเบิ่งไปแยง
เออแม่ก็บ่ได้ว่านะเนาะ
นี่ก็เอาน้องไปป้าไว้นั่นน้องก็บ่ฮู้ชึก น้องก็บ่เคยไปใส่จักเทื่ออยู่แต่น้ำแม่ได้ง่ายกับแม่เฮ็ดก็กินแม่บ่เฮ็ดก็ตามมันอยาก เดี๋ยวว่าไปอยู่ไร่บ่ว่าแม่น่ะคือสิลูกนั่น
คือน้องนิงนี่ก็เอาลูกเอาผัวก็จะอยู่นำผัวเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นเอาเมื่อแล้วเพิ่นแบบบ่ได้อยู่นำ
คือทางอ้ายเพิ่นก็ยังสิไปทำงานอยู่พุ่นอีกแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็ยังสิไปอยู่
คันเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นตัดสินใจมาอยู่บ้านเพิ่นเลยเดี๋ยวมาขอมาหยังน้องนิงนี่คือสิไปเนาะ
โดย
นี่แหละเนาะทั้งแม่กับพ่อแม่นบ่ถ้าเป็นแบบนี้
พร้อมกันเป็นแบบนี้เอาลูกไปนะก็บ่จักพร้อมปานใดมันบ่จักความอยู่
หนึ่งมากก็ว่าไง
ไปหนึ่งมาหมูมีเฒ่ามีแก่
แม่น
หนึ่งมากก็ว่าง่ายๆซะว่าแม่ย่ากับลูกไผ่เนาะกันในนามอันว่าลูกไผ่กับย่า
แม่น
เฮาก็ทำตัวบ่ถือแม่นบ่
แม่น
แม่นได้อันนี้ถ้าใจข่อยนะ เจ้าว่าบ่
มาตะบิดก็ไปส่งจน8 โมง 9 โมง
8 โมง
ไปหับไปส่งจน8 โมง 9 โมงมาหาแม่แม่ก็ยังปล่อยไป
เออมื้อนั้นตอนเพิ่นมาครั้งแรกบ่
มื้อมากะจนฮอด8 9 โมงมื้อไปส่งก็8 9 โมง
ก็บ่ว่าเนาะ
แม่ก็บ่ได้เว้าดีได แต่ว่าพอใจกันคำเขาสิอยู่ห้องแฮมกับแม่ก็บ่ได้ว่าหยัง
โอ้
แล้วแต่ลูกไปคุยกัน
แม่เต็มใจแล้วเนาะแล้วแต่ลูกนะ
ทางที่ดีนี่ก็อยากให้ไหวให้คอก่อนนะ
เอาไว้ให้คอก่อนบ่ไหวก็ยากคะแนนเขาตกลงกันเลยแม่ก็บ่ว่าหยังอันนี้มันบ่เข้ากันบ่ได้ว่าอยากไหวอยากคอแต่แม่ก็จะน้อยใจหน่อยนึง
โดยหลังจากทางอ้ายเพิ่นกลับไปแล้วเพิ่นก็ได้โทรมาหาเจ้าบ่น้องล่ะ
บ่ได้โทร
บ่ได้โทรคือว่าบ่ได้แบบคุยแบบบ่ได้สื่อสารกันเลยนะเนาะ
มาแต่บิดนั่นก็สมควรอยู่มาหาพ่อหาแม่แล้วก็ปากก็เว้า
ครั้งแรกกันบ่
มา
แต่ว่ามารุ่นนี้เด้
มารุ่นนี้นั่นจักเพิ่นนี่ใดได้เว้าเพิ่นคุยกับน้องเพิ่น
บ่ได้คุยนำแม่เลยบ่
เพิ่นคุยมาหาน้องเพิ่นอยู่เรือนตื่นมื้อเช้ามาน้องจังได้มาพิจารณาช่วยแม่พังแม่อ้ายโทรมาทั้งมาเป็นแบบนี้กับอ้ายบ่ได้ว่าว่าเฮามีผู้บ่าว
โอ้
ก็เว้าเอื้อยพัง
ทางอ้ายเพิ่นเว้าเว้า
ผิดกันได้แต่ตอนอยู่เพื่อนเพิ่น
เออ
แต่ก่อนที่เพิ่นสิมาพี่
ก่อนเพิ่นสิขึ้นมาพี่
แม่น
มันเป็นอะไรน้องล่ะ
น้องไปดินเพื่อนหมู่เพื่อนน้องวัฒนาเพิ่นก็ว่าน้องไปดินน้ำผู้บ่าวน้องก็ไปดินน้ำหมู่หั่นแหละ
โอ้แม่นในบ้านเฮาเนาะมีผู้มีพวก
มีคู่ต้องหากันเนาะ
กับน้องแม่ม
หากบ่เชื่อใจกันก็อยู่กันบ่ได้แล้วเนาะ
ผู้ชายก็มีแต่ผู้บ่าวน้องวัฒนาแบบคนรู้จักกัน
ก่อนน้องนิงสิไปหาน้องวัฒนาน้องนิงก็ได้บอกอ้ายเพิ่นบ่ว่าไปดินน้ำหมู่
บ่ได้บอก
อ๋อ
อ้ายเพิ่นก็บ่ได้โทรมา
มันคนละอยู่คนละบ่อนเนาะเฮาก็เลยบ่ได้บอกแม่นบ่ล่ะ
คิดว่าน้องนิงก็มั่นใจเนาะว่าไปดินน้ำหมู่หยังได้เนาะบ่ได้ไปนะ
เรากับหมู่เราเนาะ
แม่น
คนเฮาก็ต้องไปถึงไปหัวเนี่ยนะเนาะ
แม่นแม่น
หาหมู่หาคู่เนาะ
เพิ่นก็เลยเข้าใจผิดว่าน้องหนิงมีผู้บ่าว
โดย
อ๋อ
แต่ผู้ชายนี่ก็แบบคนรู้จักกันเป็นหมู่กัน
แสดงว่าเพิ่นนี่ถ้าเป็นแฟนเพิ่นแล้วบ่ให้ไปเที่ยวไปดินไสสิประมาณนี้บ่เนาะ
แม่น
น่าสิแม่นนี่แหละเพราะว่าง่ายๆก็เป็นคนของข่อยบ่ให้ไปกลางค่ำกลางคืนคิดว่าซั่นเนาะ
บ่เชื่อใจว่าซั่นซะ
แพนก็แต่ว่าบ่ทันได้ไหวได้โคแต่ว่าบ่ทันมีหยังหมั่นหั้นนะมันก็อยากไปผู้หญิง
แม่นๆ
มันก็ตะลายเดือนมันเข้า3 เดือน4 เดือนแต่คุยนี่น้องก็บ่ได้ไปไสแม่ก็
ว่าได้หัก
ผู้ชุดครอบครัวลูกอยู่ของอยู่นำแม่แม่ก็ดูแลไล่นะคันมีผู้บ่าวเพิ่นหยังกะแม่ก็บังคับ
เฮาก็พอฮู้อยู่เนาะว่าลูกไปไสมาไสเนาะ
ลูกเว้าให้พังก็ยังฮู้แนวมันเขา เพิ่นโทรมาแนวบ่แม่มันยังมาหาแม่โลดว่าเพิ่นให้ ว่ามีผู้บ่าวเพิ่นยังติดโทรศัพท์ได้ซับเรื่องแสงโทรศัพท์แต่มันยังซ้อน
โดย
มาฮอดเทือนก็พอดี4 ทุ่มเพื่อหมู่ลงมาส่งฮอด มาเนาะแล้วก็นอนแล้วก็ปิดไฟนอนเดี๋ยวอ้ายเพิ่นโทรมา
อ่า
เพิ่นว่าน้องหนิงอยู่ไสคือน้องมาแต่ดินน้องปิดไฟนอนแล้ว
เพิ่นยังให้เปิดกล้องบ่
เปิดไพ่บ่
เปิดกล้องแล้วจะเห็นไฟ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮาก็อยากนอนแล้วเนาะมาแต่เด่นเนาะ
ถือว่าแต่พูดมากกับบ่เข้าใจกันเลยบ่เนาะ
แม่น
โดยโดย
เพิ่นเข้าใจผิดเนาะ
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นบ่โทรมาเนาะก็ทางน้องเพิ่นบ่โทรไปก็ถือว่าบ่ได้สื่อสารกันเลยเนาะ
เพิ่นว่าคือมื้อแท้เด้งไฟโทรศัพท์เฮาก็เด้งจนสิคุ้งแล้วเพิ่นก็ว่ายังบ่เห็นหุ่ง
เอ้า
แต่น้องเบิ่งน้องนำโทรศัพท์ก็คือเห็นหุ่งอยู่ว่ามันคือแจ้งอยู่
โดยโดย
น้องไปใต้ไฟก็น้องก็ตอบว่า น้องนอนเนี่ยน้องก็บ่อยากลุกแล้วมันเลิกแล้วมันหนาว
หนาวเนาะ
แม่นอยู่ช่วงนั้นหนาวไหน
แม่นแม่น
ทั้งลม
เปิดไฟมันยากบ่เพิ่นว่าก็บ่ได้ยากน้องนอนเนี่ยน้องบ่อยากลุก
อ๋อทางอ้ายเพิ่นตอบมาบ่
เปิดให้เพิ่นเบิ่ง อ้ายเพิ่นก็ถามว่าน้องหนิงเครียดอ้ายบ่ก็ เครียดได้อ้ายบ่เชื่อน้องว่ะน้องบอกอ้ายว่าน้องอยู่เรือนน้องเองว่ะ
แม่น
บ่ง่ายๆเฮาก็บอกอยู่ว่าเฮานอนเนาะ ก็ขี้งอลูก
น้องก็ว่าหยอกเพิ่น
ไปเนาะ
น้องก็บ่ได้เครียดดอกว่ะ
ถือว่าเพิ่นมาเทื่อนี้ที่บ่ได้บอกน้องเพราะปัญหาตัวนี้บ่น้องคือไปไดโอ้
ที่สิเครียดให้กันนั่นนะเนาะบ่เข้าใจกันเลย
คือมีปัญหาบ่เข้าใจแล้วเพิ่นก็เลยมาหาอีกเทื่อที่สองเนาะ
มีหยังน้องหนิงก็เล่าออกมาโลดแล้วเนาะเดี๋ยว FC สิว่าเข้าใจเนาะ
แม่น
เข้าใจผิดเจ้าได้น้องลาว่าเจ้าในนั้นแนวนี้เนาะ
ต้องเล่าให้ FC ฮู้นำเนาะ
บ่าวไทย
น้องไปดินผู้ว่าแต่น้องก็บอกอ้ายเพิ่นว่าบ่ได้มีน้องไปดินน้ำหมู่นี่แหละเผื่อหมู่สิลงมาส่งมันก็นักแน่น้องก็ว่า
แต่เจ้าบ่ได้เอารถไปเองเนาะบ่มีรถ
มาก็อยู่ในสังคมเนาะ
มาเอา
แม่นคันสิอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้แล้วเนาะ
แม่นสิมาผู้เดียวก็บ่ได้เนาะยามเฮาอยากมาก็
เนาะโลดแหละน้องหนิงเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้จากพ่อแม่พี่น้อง FC บ่แม่นสิว่าน้อยซ่องเนาะ
แม่นจังหลายซ่องเนาะ
เชื่อหรอกว่าน้องอยู่เรือนน้องเองก็น้องอยู่เรือนน้องเองนี่แหละก็ใต้ไฟให้เพิ่นเบิ่งนั่นแหละ
โอ้ก็ได้เปิดคือเกาไฟตัวนั้น
แม่น
อ๋อ น้องหนิงก็ลุกมาเปิดไพ่
เสียใจ
แม่น
แต่เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ถามน้องถ้าน้องกับอ้ายไปกันบ่ได้เฮ็ดจังไดน้องอ้ายก็อยากรู้ความจริงของน้องก็บอกอ้ายมาโลด แต่น้องก็บอกไปถ้าไปกันบ่ได้ก็น้องก็ บ่อยากคุยบ่พร้อมอยากมีครอบครัวแต่น้องก็ว่าซี่
อ๋อ โดยโดยโดย
ถือว่าน้องก็เว้า
ของเพิ่นถามเฮาก่อนนี่เนาะ
แม่น
เลยตอบ
เพิ่นมา
เฮาก็เลยตอบว่าเฮาไปก็บ่ได้ก็ตอบแบบนี้เนาะทางน้องหนิงก็
ถ้าไปกันบ่ได้
แม่น
ถ้าบอกความจริง
ถือว่าน้องก็เว้าความจริงสู่เพิ่นฟังเลยเนาะ
อ้ายดอกเพิ่นว่า
อืม ถ้าเพิ่นมักเฮาเพิ่นสิบ่เว้านะคำนั้นเนาะ
แม่
เจ้าว่าบ่
แม่นแม่น
เจ้าว่าบ่น้องหนิง
แม่
เพราะเฮาก็เป็นผู้หญิงเนาะเฮาก็ต้อง
แม่
ให้ฝ่ายชายจะได้กันเรื่องจริงจังอิหยังให้เพิ่นเว้ามาก่อน
บ่ต้องอายเพิ่นว่าตอนนี้น้องกับอ้ายก็บ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเด้อเป็นแค่คนรู้จักกัน
เพิ่นน่ะบ่เว้านะ
อ๋อทางอ้ายเพิ่นเว้า
อ้ายเพิ่นบอกก่อนได้นี่เนาะ
มาเมื่อนั้นน้องก็บ่กล้าถามเพิ่นด้วยแนวเพิ่นว่า
โอ้แบบ
เป็นแค่คนรู้จัก
เว้ากันก่อนแล้วเนาะ
เบิ่งก่อนนี่
พอจนน้องนิงทางอ้ายเพิ่นมากับน้องก็นั่นเนาะน้องนิงก็บ่ค่อยปากค่อยหยังบ่
ธรรมดาว่าผู้ชายก็ลมเอ็นผู้หญิงก่อนได้ผู้หญิงจังปากนำเนาะ
แม่
เพิ่นก็นั่งเฉยไปเฉยมันแหละ
โดยโดย
ของน้องได้ยินคำว่าเป็นแค่คนฮู้จักเด้น้องก็น้อยใจแม่นบ่น้องน้อยใจบ่
จากปาก
แม่มาก็ตื่นมาก็มาเว้าให้แม่ฟังโลดได้ แม่ก็ว่านางเว้าเรื่องแบบนั้นมึงเว้าเองบ่เพิ่นเว้าเฮามันว่าแต่เก่าก็บ่ได้ยินจักเทื่อ แล้วบัดนี้ข้าหันมาเพิ่นก็บ่ได้โทรมาหาน้องหนิง
เหตุผลก็คือว่าอันไปดินเลิกนี่เนาะ
แม่น
คือว่ามีความบ่เข้าใจกันเนาะเข้าใจผิดกัน
น้องจังว่าเป็นเบิ่มเนมๆเนี่ย
แต่จริงนะเพิ่นก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้วเนาะก็บ่ควรคิดนะน้องก็อยู่บ้าน
มาก็สิว่า
เวลาน้องเว้าเพิ่นก็บ่ได้ฟังน้องเพิ่นก็เว้าไปก่อน เวลาน้องเว้าเพิ่นบ่ฟัง
เพิ่นบ่ฟังเหตุผล
มีแต่ให้ฟังเพิ่นอย่างเดียว
แม่น
มีแต่เพิ่นเป็นใหญ่ซั่นๆเนาะ
บ่ง่ายก็มีแต่
แล้วต้น
ทางอ้ายเพิ่นเว้าก่อนเนาะ
โดย
เอ้ยยังมันสิเป็นนี่ไรเฮาสิ
น้องบัดคนบ่มักเว้ามักปากปานใดเนาะมันอยากเว้าคอยนี่
แม่นน้องหนิงบ่คนบ่มักเว้าพี่น้องเอ้ย
คนบ่มักเว้า
อันนี้ถือว่าเพิ่นเว้าหลายได้มื้อนี้
แม่น
มื้อนี้หาเนาะ
ขอโทษน้ำเพิ่นแหละ
โอ้ขอโทษน้องหนิงขอโทษ FC บ่ เดี๋ยวแบบ FC ก็บางเทื่อมีดราม่านำเนาะว่าน้องหนิงเนี่ยตัวบ่าวไทยจังซี่เด้นะ
แม่น
มันก็มีหลายสาเหตุเนาะที่คนเฮาไปกันบ่ได้ก็
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ไผตัวไผแต่ไปกันบ่ได้ซื่อเพิ่นก็ว่าอย่างนี้เนาะ
โดยโดยโดย
เพิ่นก็บ่แม่นว่าอยากไล่เมื่อดอกเพิ่นก็เว้าไปเพิ่นก็อยากเปรียบต่างๆแบบนึงอะนะ
โอ้คือว่าประชดกันบ่คือแบบใด
แต่ก่อนนะเว้าแต่ก่อนนะเว้านำแม่ก็ลอง
แต่ก่อนเว้าอยู่
แม่ว่าเพิ่นก็ว่าแม่เอ้ยลูกเมื่อเบิ่งน้องนี่คำว่าน้องนิงติอ้ายอายุหลายกะบ่เป็นหยังคำน้องคำอ้ายเมื่อติน้องน้องนิงอะกะบ่เป็นหยังไปไปไปมันให้อ้ายเมื่อเบิ่งก่อนให้ลูกเมื่อเบิ่งก่อนแม่เอ้ยก็ลงชิ้นสอนเท่าไรแม่ก็บ่เว้าท่านเห็นกันก่อนก็เว้าดีตะกี้นั่นบัดนี้มันเป็น
บัดนี้เนาะ
บ่ได้เว้า
ขออนุญาตถามเนาะที่เพิ่นละว่าซอยของน้ำของใน
แม่นเพิ่นก็ว่าซอยไปได้ก็บ่เป็นหยังอ้ายก็
เพิ่นว่าซอยไปแล้วก็อ้ายก็บ่เอาคืนดอกเพิ่นว่าอ้ายเต็มใจซอยอ้ายฮักได้อ้ายจังซอยเพิ่นว่าอ้ายก็บ่เอาคืนดอก
อันก่อนเพิ่นสิซอยนี่เพิ่นก็เว้าบ่ถามว่าข่อยซอยไปนี่เจ้าเอาข่อยเพิ่นก็เว้าสิบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้า
โอ้เพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะ
โดย
แต่เพิ่นคิดอีตนสงสารน่ะเพิ่นซอย
แม่นเพิ่นก็ซอยอยู่บ่ได้ประมาทเพิ่นบ่ได้นั่นหรอก
บ่ได้ลืมเพิ่นดอก
เพิ่นโทรมากับน้อง
ก็คือสิเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะ
ถ้าเพิ่นบ่โทรมาสิคุยกับไผ
น้องหนิงก็ออกมานั่นเนาะ
รู้จักกันก็ต้องคุยกันไปบ่ให้ตัดบาทเดียวนี่เราก็บ่โทรมาคือกัน
บ่โทรมาเลยหลังจากเพิ่น
หลังจากกลับไปแล้ว
น้องโทรไปมันก็บ่แม่นแนวใด
แม่นต้องพาชายเนาะ
แม่น บัดนี้ไผบ่ฮู้นะว่าน้องนิงเป็น บ่เอาผู้บ่าวไทยหั่นนะ
บ่าวตัวหนุ่มไทยดีบ่
โอ
ตัวว่าต้ม้แล้วติ
บ่าวสาวลาวต้มบ่าวไทยมันบ่แม่นลูกเอ้ยแม่กะ
โดยโดย
มันแม่เว้าน่ะมันยังบ่าวบ่เชื่อให้น้องนิงเว้าลูกเอ้ยว่า
โอ
อธิบายโลด
้
อันทั้งแม่เพิ่นก็ได้ยินจากปากลูกจังเว้าได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นลูกก็ต้องมาสอนให้แม่
แม่น
คำว่าแม่ลูกไปพิษเล่ากับแม่บอกลูกมาให้ไปให้
โอ้
แม่นแม่น
อยู่ แม่บ่ได้เปิดน้องไป 3-4 เดือนพุ่น
อืม
หลังจากฮู้กับอ้ายเพิ่นบ่
ไปขนาดเบอร์มันยังนี่เขาจะจ้างอยากไล่เพชรไล่ลายแม่ยังบ่ให้มันเปิดให้ไผ
เพิ่นแม่นแม่นน้องนิ้งบ่เคยแจกเฟซแจกไลน์กับไผเนาะ
โอ้
แม่น
น้องเนาะ
แต่มีผู้อานางแม่
แม่
ๆนอกจากอ้ายนี่เข้ามาเนาะ
อ้ายจะเอาเงินให้เอ้ยจะเอาเงินให้คะแนนให้เพชร
แม่น
แต่คุยกับอ้ายเพิ่นก็มีแต่คุยกับอ้ายเพิ่นผู้เดียวหั้นแหละ
เอาลายให้อ้าย มันยังบ่ได้กล้าให้
โดยโดย
น้องบ่ให้เท่าใดก็อย่าอ้ายขอโทษขออภัยน้ำน้องให้
โอ้
อื
บ่ได้
ม
มันก็เว้าสิได้ไผมาน่ะมีได้ผู้อยากได้เพชรได้ลายมันน่ะ
โอ้
โดยโดย
มีหลายๆช่องมาถ่ายกันน้องหนิงยังบ่ได้แจกเนาะ
บ่ได้แจก
แม่น
โอ้
แม่น
เพราะว่าเอาใจอ้าย
แม่นแม่น
ถือว่าคบกับอ้ายเพิ่นแล้วก็บ่ได้แจกให้ไผเลยเนาะ
แม่น บัด
โดย
น้องก็คบแต่ผู้เดียว
เป็นไปแบบนี้แหละก็ว่าน้องนิงเป็นนั่นนั่นนี่ไผบ่ฮู้
อืม
ก็ให้เบิ่งช่องน้องนิงเบิ่งซะก่อนว่าแม่ว่า
เบิ่งเบิ่งให้จบเนาะว่าน้อง
แม่น
แม่นไผผิดไผถูกก็ให้เบิ่ง
มีเหตุผล แม่นแม่น
มันก็มีช่องพวกอัน ที่เปิดสเปรย์เพิ่นออกไปแหน่ว่าพวกคลิปพวกไลน์เพิ่นนี่แหละว่าแม่เว้าไปสิแหล้วก็บ่แม่นว่าสิเผาว่าเว้าน้องนิงได้ว่า
แม่นแม่น
แต่ว่าน้องหนิงเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
อืม
มีเหตุผล
แม่น
แม่น
เนาะ
อืม
อืมบ่ตีดอก
คือเพิ่นเว้าว่ามาไหว้มาขอเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะว่ามาไหว้มาขอ
บ่ได้เว้า
มาเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่ามาฮักน้อง
มาหาพ่อหาแม่
ฮักเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีกบ่ว่าอยากได้เมื่อนำก็บ่ได้เว้าบ่
อยากได้น้อง บ่
เว้าก็เว้ามันโทรศัพท์คุยกันดิ่นเมื่อ
อืม
เออแต่ว่าบัดมานี่เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
กี้พุ่นเว้าอยู่บัดเป็นมาได้เราก็บ่ได้เว้าเลยบ่ได้เว้าหยัง
แต่ว่ามาครั้งแรกนี่ก็ถือว่าหวานอยู่แม่นบ่ความหักนี่เนาะพอเบิ่งหั้นนะเบิ่งในคลิปหั้นแหละ
แม่น
น้องก็โอเค
แม่นแม่น
มาถามแม่แม่เอ้ยโอเคอยู่เราก็งามเป็นมือขาวเขาเอาไล่อยู่
โอ
ฉัน้นะมันจังว่าอ้ายมาแน่นอนแล้วก็ไปฮับจน9
แม่นแม่น
โมง ไปส่งก็จน9
อืม
โมง
อืม
ยันว่า
แม่ปล่อยไป
ติเพิ่นอายุหลายหยังก็บ่ได้ติเนาะ
เอาที่ไรก็ย่าดูเอ้ยว่าคำชูคุยกันได้ที่ไรก็ตามใจลูก
โดยบ่ได้ติ
แม่นแม่น
แม่ก็ไม่ได้ห้ามบอกคอก็ย่าก็ได้ว่าถูกต้องกันเนี่ยมันเป็นไปน้ำหลัง แม่ก็ปล่อยอยู่
โดย
เอาไผสะเว้าว่าอยากได้เมื่อซะนี่นะ
ก็เล่าแน่ว่าเราโทรมา
โอ้แล้วลมกับน้องหนิงในโทรศัพท์บ่
แม่น
แม่น
ลมกับโทรศัพท์ลมน้ำแม่กั้บพ่อแม่ก็
โอ
โอ้
ลมคือกัน
โอ
หมายความว่ารอบตั้งแต่
้
ลมกับแม่อยากได้น้อง
รู้จักกันใหม่ๆพุ่นเนาะ
แต่เพิ่นโทรมา
นิง
บ่สิบ่
ก็เพิ่นก็มาน้องได้น้องมาอยู่พุ่นแต่น้องก็ตอบมาจักน้องสิอยู่ไสน้องก็ยังบ่รู้
อืม
3 เดือน 4 เดือนแล้วเบิ่งว่าความคุยเนาะ
วันนี้เพิ่นว่าคันเมื่อ
โอ
มันมาแต่ละมื้อ
้
กะให้น้องนิงอยู่นำแม่เพิ่นแม่นบ่
แม่น
อืม ตัวนี้แหละน้องนิงคือว่าบ่อยากเมื่อเนาะ
โดย
อืม
คือเมื่ออยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นแหละเนาะ
เมื่อก็เฮาก็อยากเมื่อน้ำผัวอยู่น้ำผัวนอนน้ำผัวบัดว่าน้ำแม่ว่าน้องนี่น้อยเอาเมื่อดูแลเอายามอยู่ยามนอนยามกินยามไปแม่ก็บ่ได้ห้ามตอบเพิ่นเมื่อกี้นะ
แม่น อืม
เพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังบัดนี้เอาน้องเมื่ออันไว้เลี้ยงย่าก็แม่น
โดย
มันบ่แม่นสิพออยู่ย่าน
แม่นๆบ่ว่าหนึ่งมากะ เว้าง่ายๆซะเนาะถ้าเป็นคนลาวคือกันทั้งว่าแม่ไปเห็นบ้านเห็นซองเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็มาจากไร่ก็เอาพ่อแม่ไปเบิ่งเฮานี่
หากเพิ่นบ่ได้เว้าบ่อยากเอาพ่อแม่ไปเบิ่ง
เอาน้องหนิงมาเลี้ยงกับเพิ่นบ่ได้เว้า
อืม
แต่เพิ่นเว้าอยากได้น้องหนิงเมื่อเลี้ยงแม่ซื่อ
ยันว่าชวนแม่ชวนหยังเมื่อกับเพิ่นบ่ได้ชวนบ่
เมื่อนำเด้อ
บ่ได้ชวนเพิ่นบ่ได้ว่าชวนเมื่อหันเมื่อนี่
ยันว่าอันเมื่อเที่ยวเมื่อหยังก่อนเด้อคันว่าน้องอยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ให้โอกาสน้องหนิงนี่ อยู่ฝั่งลาวไปก่อน
เพิ่นก็บ่ได้ว่า
ให้กลับมาจังมาเอาก็ได้เนาะ
บ่ได้ว่าโอกาสอิหยัง
บ่มีเนาะ
แม่ก็เว้าอยู่มาหยังดูเอ้ยอย่าให้อย่าฮ้อทำให้โอกาสน้องนิงกันก็คุยกันไปก่อนทิศหนึ่งบอกหามือเก้ามือ10มือก็แล้วแต่ลูกบ่ไล่ลูกสิกลับ
อ๋อทางอ้ายเพิ่นบ่
กลับบ่เป็นหยัง ก็บ่ได้ว่าให้น้องนิงลูกสิกลับ มันเมื่อก็ได้ว่าน้องนิงเด้ออ้ายเมื่อก็บ่ได้เว้ามีแต่ว่า เว้าแต่แม่ซื่อ
โดย
มีแต่ว่าเมื่อก่อนเด้อแม่ลูกกลับก่อนแบบผู้สาวนั่งเขามุกกูบ่ได้เว้าที่ไหนก็แต่เมื่อกัน แม่กับผู้สาวก็ให้คือกัน ให้มันยังมันจะเป็นนี่ไดนะมาแบบ
คิดค่อยแบบ
คือค่อยว่าเพิ่นช่วยชีวิตไล่มาเพิ่นบ่เต็มใจกับน้องบ่ที่ใดคือว่าที่ใดจังให้
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเหตุผลหยังเลยเนาะ
บ่ได้เว้าหยังเลยบ่เห็นจักเหตุผลหยังแม่ก็ให้คิดว่าเพิ่นมายามเนี่ยแต่เพิ่นคิดว่าเพิ่นดีอะนะ
อันเพิ่นสิจบย้อนกับน้องหนิงแต่ลมโทรศัพท์เพิ่นแหละเนาะ
แม่
มาจังบ่โทรบอกเลย
แม่
เนาะ
โดย
ไปกันบ่ได้ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้
โอ้เพิ่นว่าแนวนั้นบ่
กันแล้วเหตุผลน้องนั่น
แต่กี้น้องหนิงนี่ความบังนี่ให้เพิ่นเบิดแล้วนะ
แม่นคือสิแม่นเนาะตรงนี้
มาครั้งแรกหวานได้ความหักเพิ่น
โดย
มาครั้งที่สองฮอดบ่บอกแล้วว่า
แม่น
มา
บ่ฮู้เลยเนาะ
เนาะ
มาก
มันบ่แม่นเชอไพ่ได้แบบนี้เนาะ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ได้แบบ
เชอไพ่ได้แบบนี้
แม่น
หรือว่าบางเทื่อมาด้วยความบ่ไว้ใจกันก็มีเนาะ
แม่น
โอ้เหยียบบางเทื่อมีพิรุธ
ไปเที่ยวกับ
อะไรมา
แล้วไผมาบอกเจ้าสะน้องว่าอ้ายเพิ่นมา
เว้าเวีย
โอ้
เบี้ยงเขาเบาบ่อย
โอ้น้องๆนี่เพิ่นบ่โทรหาเลยเนาะ
บ่จักหยัง
แบบผิดกันในโทรศัพท์แล้วเพิ่นมาเลย
แม่น
โอ้
ก็ว่าพิษไปแรกก็ว่าชวนน้องไปหาไปดินไปเที่ยวน้องก็สิไปอยู่อันนี้เพิ่นบ่ชวนเพิ่นบ่เว้า
คงบ่แม่นผิดกันนะเว้าง่ายๆก็เพิ่นให้โอกาสน้องก็ได้ว่าเป็นพี่เป็นน้องก็ได้
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นเว้ากับน้องหนิงไงเนาะแม่นก่อนอ้ายเพิ่นสิขึ้นมา
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ว่าบ่ถือว่าบ่ควรโกรธแค้นกันนะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นพี่เป็นน้องกันได้เด้บัดทีนี้อ้ายมาแบบบ่มีเหตุผลเลยบัดนี้เรื่องโคก็บ่ว่าเรื่องสิเอาน้องนิงก็บ่ได้ว่า
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เป็นพี่เป็นน้องกันก็คือว่า
ทางอ้ายเพิ่นก็บอกเด้ว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
มันก็บ่แม่นแน่เนาะ
มันก็บ่อยากเป็นพี่เป็นน้องแล้วแต่บ่อย
คือน้องนิงสิโทรหาก็อายได้เนาะเพิ่นบ่โทรมาแม่นบ่
เป็นโทรมาก็คุยคือเก่ามัน
แม่นแม่นทางน้องนี่บ่ได้อันนั้นนะ คือว่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะ หรือว่าสิเพิ่นสิมามักมาฮักกะ น้องหนิงว่าจังได๋สักกลับคืนมามักมาฮักเจ้าคือเก่า
น้องหนิงคิดได้ติ
คบกับเพิ่นได้บ่ติ
สิคบกับเพิ่นได้อีกบ่
แม่น
น้องก็ อยากหย่าแล้วบัดนี้
เออ
อ๋อ
น้องก็สิบ่มีไผแล้วอยู่แบบนำพ่อนำแม่ซี้แหละ
อ๋อ
เบิ่งใจไปก่อนเนาะ คันว่าไผสิมาคบกับอ้ายนี่คือสิเป็นไปบ่ได้แล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ซึ้งเลยเฮ้ย
ซึ่งแล้วบัดนี้
ซึ้งแล้วสงสารน้องเพิ่นอยู่เขาก็ได้
คือว่าเสียความตั้งใจเนาะเนาะ
ตั้งความหวังไว้หลาย
แม่นน้องก็เสียความรู้สึก
เอาง่ายๆก็เสียความรู้สึก
เสีย
เนาะว่ะ
เลย
ความรู้สึกน้องใดเนาะ
แม่น
กับพ่อแม่ก็ยังเสียคือกัน
เฮาฟังแล้ว อื
ๆอืม
ม
เสียยังเสียจะได้มัน เว้าไปได้มันบ่มีเหตุผลเลย แม่ก็ซึ่งคือกัน
อืม
โดย
แต่ว่าสิทำใจไหมซะลูกเอ้ยบอกลูกกันทำใจไหมว่าตั้งใจไหมว่าแม่บอกลูก
ไปหามักส่งมาให้เพิ่นเด้ออ้อยใจ แม่นแม่น
ทำใจเฮาได้แต่ก็ยาว่ะ
เพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของเฮาได้เนาะ
แม่น
อืม
คือเพิ่นเว้าแหละมันก็ไปทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่เนาะเฮาก็เป็นเด็กน้อย
โดย
แม่นคำที่เว้าก็ได้
อืม
แต่ผู้รู้จักก็ถามแต่ก่อนว่าจักเว้าน้องว่ะ
โดยโดย
ถามน้องมีแต่ว่า สาวลาวปะบ่าวไทยสาวลาวบ่เอาบ่าวไทยโอ้ยมันบ่แม่นแบบนั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาเอาสาวลาว
นั่นแหละเนาะ โดย คือน้องสิโทรหามันก็เฮาไม่ยิงเด้ก็คือหาเกียรติเนาะ
แม่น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 ความอยู่
แม่น
เฮาก็ต้องเตรียมตัวพี่น้องนี่
ก็อีบาปลูกอยู่3 เดือนปลาย บ่ได้ไปใส่
ที่ว่าบ่ได้เข้าสังคมเลยนะ
แม่น
แม่นจะคุยกับอ้ายเพิ่นผู้เดียวเนาะ
อีดีได้น้องนิงน่ะ เฟซไลน์ก็บ่มีเลยแม่นบ่
หลังจากฮู้กับอ้ายเพิ่น
บ่ให้
ผู้ใดกันเนาะ
ผู้ใดมาก็ให้แน่น้องสิจ้างสิ
อืม
โอ้
เอาเงินให้
เรื่องการจ้างนะยังบ่เอา
ขอโทษหลายๆขอโทษน้องบ่ให้
โอ้
อยากซื้อเพชรซื้อลายแล้วก็ยังบ่ขายเนาะ
แม่นยังบ่ให้แล้วบ่กล้าให้
น้องหนิงยังบ่แจกให้เนาะ
บ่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 
สุดท้ายก็เข้าใจผิดคือเก่า
คือใช่กับเขาใจผิดคือเก่า
โอ
โดย
ถ้าว่าเฮาสิร่วมกับคนอื่นก็บ่ได้
้
เนาะ
แม่น
ขนาดไปเล่นอ้ายเพิ่นยังหึงยังหวงเนาะ
แม่นเขาว่าเป็นแบบนี้แหละน้องอยู่ร่มไผ่แต่ก็ยา
แม่น
อารมณ์ไผก็ล้มบัดนี้เนาะ
ให้น้องมีอากาศชื่นใจน้องเปิดใจน้อง
โดย แม่นเปิดโอกาส
ไม่ให้มันเศร้ามันมอง
โดย
ก็ว่ามีผู้ชงชานกับมันหักสิมีผู้ใดผู้ดีผู้ชั่วแน่ลูกเอ้ยไป
แม่นแม่น แม่นแม่น
ไผฮู้ได้ก็สิเห็นคือกันนี่แหละ
โดยโดยนั่นแหละมีแต่เป็นกำลังใจให้เนาะ
กำลังใจให้น้องนิ่งแน่ทางใดก็ได้
โดยเนาะ FC ก็อย่าพาว่าเราหลาย
FC ก็ภาคลาวภาคใต้ต่างประเทศก็ให้เบิ่งเอา
แม่น คันอยากฮู้ก็มาพังคลิปนี้เนาะ
แม่นถ่าย
โอ้
ให้พังให้จบ
ผิดพลาดประการใดก็เบิ่งไปได้น้องนิ่งก็ได้เป็นไปซี่แหละคนบ่ปากบ่เว้า
ฟังให้จบเด้อพี่น้องเอ้ย โดย
โอ
อยู่นำแม่ได้กินกินบ่ได้กินก็ยา
้
โดย บ่แม่นว่าสิฟังความแม่คือเพิ่นว่าได้เนาะ
เว้าน่ะ มันบ่แม่นแม่กะ
ทั้งแม่นี่ก็คันลูกมักน้องฮักกันก็ให้เอาอยู่เนาะ
ให้เอาบ่ได้ติไปอยู่ไสก็ไปประเทศไรแม่ก็ปล่อยไปไล่
เอาเราบ่ได้ว่านะ
คันลูกมักฮักกันเนี่ยเนาะ
ลูกมาหักกันนะ แบบนี้มันเป็นบัญชีแม่ก็บ่อยากให้ลูกไปปานใด
มาก โอ้แม่นแม่น
มัน
โดย
ความแล้ว
สับสนที่ได้มันบ่เข้ากันเนี่ยเขาสิปล่อยลูกไปบ่
เฮาบ่กล้าได้เนาะ
บ่กล้าแม่กะ แต่ก็เป็นไปแบบซี่แหละยามันว่าลูกเอ้ยที่ใดก็
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นพุ่นแล้วอะกับเว้านำว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้เฮาก็ได้
เฮาก็บ่ลืมบุญลืมคุณเนาะ
บ่ลืมน้องก็ได้
เฮาก็บ่ลืม แต่ว่า
แม่นอยู่
สิมาโอ้มาลมเป็นผู้บ่าวผู้สาวอีกนี่น้องก็
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้น้องทำใจ
เพราะว่าต่างคนก็เสียความรู้สึกไปแหละเนาะ
แม่น
มันก็บ่คือเก่า
แล้วใครมาเห็นก็สงสารน้องลิงอยู่
แม่นอยู่
เป็นจังซี่แล้วน้องก็
ถือว่าปัจจุบันนี้ยังเหลือเพียงแต่เป็นอ้ายเป็นน้องกันซื่อๆเนาะ
เป็นอ้ายน้องกัน
อ้ายเป็นน้องกันซื่อหักแต่โทร
แต่ว่าขาดการติดต่ออยู่ใด
แต่ขาดการติดต่อแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้
เป็นหยังจะกาดกัน
เพิ่นบ่ได้บล็อกได้หยังบ่นะบ่ได้เข้าเบิ่ง
อืม
โอ้เฟซนี่ยังบ่ได้บล็อกเป็นเพื่อนกันคือเก่าเนาะ
เป็นเพื่อนคือเก่า
โอ้
มาตั้งกับเพิ่นบ่โทรมาหาน้องนี่แล้ว
อะไรก็สู้ๆเนาะ
สู้ๆเด้อ
โดย
เฮาก็ผิดหวังกับคนนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่
แม่
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
แม่จนว่าโอกาสน่ะโอ้ยผิดหวังตั้งโตใหม่แล้วนะมันก็หัวอยู่ซื่อ
อืม
เราหยอกมันเนี่ยมันชื่นใจมัน
เรียกว่าให้กำลังใจลูกเนาะ
มันเหงา
ให้กำลังใจลูกเราเหงาแฮงบ่
มันให้2-3วันมันก็เหงาอยู่ได้
แบบจิตใจเฮาหายเนาะ
คือเจ้าไห้ไห้แบบใดน้องนี่ความรู้สึกของเจ้าไห้น้ำไห้แบบเครียดแบบว่าประมาณแบบเพิ่นมาแล้วก็บ่โทรมาบอกจังซี่บ่
คือมัน ตกใจ
โดย
กับว่าคำเป็นพี่เป็นน้องนี่เนาะ
คือเปลี่ยนไปว่าซั่นเนาะ
หนึ่งมากับคนเคยลมเคยหักกันแล้วเนาะ สุดท้ายมันหมู่มาบอกว่า
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้องกัน
รับบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
โดย
ถือว่าแบบบ่ได้ตั้งโตเลยแม่นบ่
แม่บ่ได้ให้ได้เครียดกัน มันน่ะเป็นแบบที่
ถือว่ามีปัญหาน้อยๆหนึงเนาะ
แม่น
โอ้
ว่าหักไกลกันค่ะเฮาบ่อดทนก็คือว่าแน่เนาะ
แม่น
บ่เอาใจ
อ้ายเพิ่นก็บ่อดว่ารู้สึกว่าน้องเป็นผู้น้อยหั้นนะ ผู้น้อยก็บ่คือ
เพิ่นสิคิดว่าน้องอยากไปดินใช้กับไปเพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นบ่เชื่อใจเด้
ไปกะแม่ก็รู้สึกอยู่กันไปลังล่าวแม่บ่ได้ให้ไปแม่บ่ให้ไปลูกยาสะก่อนลูกเอ้ยว่ะ บ่ต้อง
คนเฮาอยู่ในสังคมเนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีการพัวพันกันก็สิบ่เป็นแน่เนาะ
เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
ท่านได้แม่
มันก็ต้องมีสังคมนะ
โอเคฉะนั้นทางเฮาก็ได้ยินจากปากน้องนิงแล้วเนาะ
แม่
เรื่องราวก็คือน้องเว้าหั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ
เป็นแบบนี้น้องก็ปิดคลิปแล้วแหละอย่าเปิด
โอ้น้องปิดบ่บัด
เลยปิดเลย
โดยบ่เป็นหยังให้กำลังใจเนาะ
อะไรก็สู้ๆไปน้องนิงเลย
เด้อ
เป็นกำลังใจให้
บ่ต้องคิดหลายเนาะ
แม่น
ทางแม่ก็คือกันเนาะ
แม่น
บ่ต้องคิดหลาย
โอ้ยบ่เป็นหยัง
โดยเพิ่นซอยเฮามาเฮาก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเนาะ
น้องก็บ่ได้
เฮาก็ยังคิดเห็นความดีเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นความดีเพิ่นก็มีถ้าโทรมาโอ้มาลมเป็นพี่เป็นน้องน้องก็ยินดีคุยคือเก่าเนาะ
คุยอยู่
คุยอยู่แต่ว่าเรื่องสู้แฟนนี่เพิ่นจะ อย่าแล้วเพิ่นว่าเนาะ
อย่าหรือว่าคิดเบื้องก้อนนั่นแหละเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยอ่ะทางเฮาก็สิได้เมื่อเด้อแม่เด้อน้องหนิงเด้อ
โดย
อาจารย์สบายดี
สบายดี
เด้อ
เด้อเบิดกูคู่กูคน
โดย
อยู่ดีมีแฮง ตลอดไป
เจ้า พี่น้องเนาะ ถือว่าการโอ้ลมการสัมภาษณ์ทางน้องหนิงกับแม่หั้นแหละเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ได้เล่าเรื่องราวรายละเอียดสู่ฟัง เหตุผลที่น้องหนิงกับอ้ายเพิ่น หรือว่าคู่ฮักทางฝั่งไทย เป็นย้อนหยังจึงได้เลิกลากัน พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือน้องเพิ่นได้เว้าสู่ฟังสาเหตุที่มีปัญหาบ่เข้าใจกัน ก็คือเบื้องต้นน้องเพิ่นก็ได้ไปหลิ้นอยู่เฮือนของหมู่เนาะ หรือว่าเฮือนของน้องวาสนาหั้นแหละเพิ่นว่าเนาะ แต่ก็ไปกับหมู่ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็มีความบ่เข้าใจ หรือมีเพราะว่าความหึงหวงบ่แนวใด ก็ทางบ่เสิร์ชก็ยังบ่เข้าใจเหตุผลของอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ หรือว่าตั้งแต่นั้นมาก็น้องเพิ่นได้เว้าว่ามีปัญหากันเลย ถือว่าอ้ายเพิ่นมาเทื่อที่สอง ฮ้อนๆ นี่แหละเนาะ กะบ่ได้ปากบ่ได้ลมกันน้องเพิ่นว่าเนาะ ถือว่าการจากลาหรือว่ากลับทางฝั่งไทยกะบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพิ่นว่าเนาะ พอเพียงแต่ว่าสบายดีนบ สบายดีจากลาหรืออำลากัน ก็มีแต่ส่ำนั้นเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่ได้บอกว่าสิกลับไทยหรือว่าสิไปเที่ยวไส ก็เพิ่นบ่ได้เว้าสู่ฟังพี่น้องเนาะ ก็พอประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง เหตุผลที่มีปัญหาบ่เข้าใจกัน ที่พาให้ความฮักเทื่อนี้บ่สมหวังเนาะ แต่บ่เสิร์ชก็สิเล่ารายละเอียดประมาณนี้พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสิร์ชตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่า สบายดี